พระปฐมบรมราชโองการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสืบสานรักษาต่อยอดที่ทรงตั้งพระราชฤทัยอย่างเปี่ยมล้นที่จะดำเนินตามรอยเบื้องพระยุคลบาทของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร งานด้านหนึ่งที่ทรงให้ความสำคัญอย่างยิ่งคือ งานด้านการแพทย์สาธารณสุขทรงให้การสนับสนุนทั้งการพระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์ตั้งแต่เมื่อครั้งทรงดำรงพระราชอิสริยยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เมื่อปี 2515 ทรงได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารคณะรัฐมนตรีจึงมีมติในการเฉลิมพระเกียรติโดยการระดมทุนครั้งใหญ่จัดสร้างโรงพยาบาลในถิ่นทุรกันดารรวม 21 แห่ง ซึ่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานนามว่าโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช ในปี 2539 ทรงเป็นองค์ประธานในการจัดสร้างศูนย์บำบัดรักษาผู้ป่วยโรคมะเร็งแบบครบวงจรแห่งแรกในประเทศไทยภายใต้โครงการกาญจนบารมีเฉลิมฉลองพระราชพิธีกาญจนาภิเษกปีพุทธศักราช 2539 เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในโอกาสทรงครองสิริราชสมบัติเป็นปีที่ 50 เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้รวมทั้งสนับสนุนและส่งเสริมการดำเนินงานป้องกันมะเร็ง และเมื่อครั้งเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติในปี 2562 หลังแล้วเสร็จพระราชพิธีบรมราชาภิเษกทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเงินส่วนที่ประชาชนทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเมื่อครั้งงานพระราชพิธีพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทั้งหมดและรายได้ส่วนหนึ่งจากการจัดงานอุ่นไอรักคลายความหนาวสายน้ำแห่งรัตนโกสินทร์แก่โรงพยาบาลวิทยาลัยแพทย์และสถานพยาบาล 27 แห่งเป็นเงินกว่า 2,400 ล้านบาทด้วยทรงห่วงใยและทรงคำนึงถึงการดูแลรักษาพยาบาลสุขภาพร่างกายของประชาชนตลอดจนประสิทธิภาพด้านการให้บริการทางการแพทย์ เช่นเดียวกันในยามที่ทั่วโลกต้องเผชิญกับสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ที่ประเทศไทยสถานการณ์เริ่มรุนแรงขึ้นตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ 2563 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด และพระราชทานความช่วยเหลือในทุกด้าน โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ ในการจัดสร้างรถตรวจเชื้อชีวนิรภัย พระราชทาน 20 คัน และรถวิเคราะห์ผลด่วนพิเศษ 4 คัน เพื่อลงพื้นที่ค้นหาผู้ติดเชื้อโควิด -19 เชิงรุกอย่างต่อเนื่องในพื้นที่เสี่ยง ควบคู่ไปกับการตรวจทางห้องปฏิบัติการเคลื่อนที่ ที่จะต้องดำเนินการอย่างรวดเร็ว แม่นยำ และมีความปลอดภัยต่อบุคลากรทางการแพทย์สูงสุด โดยรถทุกคันยังสามารถใช้งานด้านสาธารณสุข ในการค้นหาผู้ป่วยโรคอื่น ๆ ในพื้นที่ห่างไกลที่ต้องใช้การวิเคราะห์ด้วยเทคนิค PCR และใช้ในกรณีที่เกิดภัยพิบัติหรือเหตุฉุกเฉิน เพื่อเข้าช่วยเหลือประชาชนได้ทันท่วงทีด้วย นอกจากนี้ยังพระราชทานเครื่องมือแพทย์ และอุปกรณ์ทางการแพทย์ต่างๆ อาทิ เครื่องช่วยหายใจ เครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้ว หน้ากากอนามัย ชุดป้องกันการติดเชื้อโรคหรือ PPE ถุงยางชีพ และสิ่งของอื่นๆ ไปยังโรงพยาบาลต่างๆ ทั่วประเทศ เช่นเดียวกับเรื่องปากท้องของประสบกนิกร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้เชิญอาหารพระราชทาน พร้อมน้ำดื่ม และเจลแอลกอฮอล์ไปมอบแก่ราษฎรที่กักตัวตามชุมชน และในแคมป์ก่อสร้างต่างๆ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน และอีกกลุ่มบุคคลอย่างเจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่ต้องเหน็ดเหนื่อยอ่อนล้าจากการปฏิบัติหน้าที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้พระราชทานถุงพระราชทานกำลังใจ และบัตรพระราชทานกำลังใจ แก่โรงพยาบาลแม่ข่าย และโรงพยาบาลสนาม 49 แห่ง เพื่อเป็นกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ ทั้งนี้น้ำพระราชหฤทัยยังเผื่อแผ่ไปถึงประชาชนชาวอินเดีย โดยได้พระราชทานเครื่องผลิตออกซิเจน และถังบรรจุก๊าซออกซิเจน พร้อมอุปกรณ์เพื่อช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาวิกฤตดังกล่าว ด้วยพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงตระหนักว่าสุขภาพกายสุขภาพใจที่ดีนั้น เป็นสิ่งที่มีความสำคัญต่อคุณภาพชีวิตของประชาชน ไม่เว้นแม้แต่ผู้ต้องขัง ซึ่งก็คือประชาชนเช่นเดียวกัน จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ริเริ่มโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ขึ้น โดยทรงเห็นว่าการเข้าถึงบริการทางการแพทย์ การได้รับความรู้ในการดูแลสุขภาพของผู้ต้องขัง เป็นสิทธิของผู้ต้องขังที่ควรได้รับ เท่าเทียมกับบุคคลภายนอก ตามหลักมนุษยธรรม โดยเริ่มดำเนินการเมื่อวันที่ 28 ธันวาคม 2562 ในโครงการระยะที่ 1 ซึ่งเป็นเรือนจำขนาดใหญ่ 25 แห่ง และระยะที่ 2 ในปี 2564 กับเรือนจำขนาดเล็กจำนวน 19 แห่ง มีโรงพยาบาลในแต่ละพื้นที่รวมเป็นโรงพยาบาลแม่ข่าย ในการดูแลรักษาผู้ต้องขัง ทั้งในเรือนจำและที่โรงพยาบาล ตลอดจนมีอาสาสมัครสาธารณสุขเรือนจำ อสรจ ช่วยงานด้านสาธารณสุขในเรือนจำ ซึ่งปัจจุบันมีมากกว่า 17,000 คน กระจายอยู่ในเรือนจำทั้ง 143 แห่งทั่วประเทศ นับเป็นการสืบสานรักษาต่อยอด ตามพระราชปณิธาน พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรในการดูแลให้ประชาชนทุกหมู่เหล่า มีสุขอนามัยที่ดี